เป็นอะไรที่เหนื่อยมากอาจารย์อยากทําลายชีวิตตัวเองหลายครั้งเพราะตอนนั้นเราเป็นหนี้สินเราหนีทางโลกเร็วเกินไปเพราะว่าเรายังเคลียชีวิตตัวเองยังไม่ไม่ดีพอบวดยาวไม่ได้กําหนดแม่จะก,ก็ร้องไห้เลยเหตุปัจจัยที่เราเริ่มปฏิบัติจริงจังเข้มงวดเพราะเนื่องจากว่าเรากำลังจะตายอาจารย์เคยอดเคยกินข้าวไข่ต้มตลอด3เดือนไม่กินอย่างอื่นเลยเพราะว่าเพื่อจะจะเคลียนหนี้หนี้ที่มันรัดเรามากๆอับอายไหมในการเสียบ้านอับอายทุกอย่างจากเดิมเคยโชว์ทุกอย่างเลยอ่ะ ถ่ายรูปโชว์ทุกอย่างมันสาเร็จความสําเร็จเราอะแต่วันหนึ่งเราต้องทิ้งความสําเร็จแล้วต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้สําเร็จอะไรเลยเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักช่องคนตื่นทำและชื่นชอบในการสอนธรรมะแบบฮาร์ดคอร์มีมุกให้คนที่ชมได้ความรู้ปนหาได้ตลอดเวลาเขาบอกว่าถ้ากวาดบ้านตอนกลางคืนจะเหมือนเรากวาดทรัพย์สินออกจากบ้านทรัพย์สินมึงอยู่ที่ไหนอยู่ในกระเป๋า แล้วมันไปได้ยังไงใครเป็นคนดึงออกไปมึงไม่ใช่เหรอมึงเป็นคนหยิบออกจากกระเป๋าไปจ่ายค่านู่นค่านี้ไม่ใช่เหรอไม่กวาดไปคนดึงเงินในกระเป๋ามึงเหรอมึงเอาเงินไปนไปยไว้ในบ้านแล้วไม่กวาดกวาดออกไปเหรอทรัพยาเราอยู่กับเราเราจะอ,าออกไปได้คือเราไปจ่ายโอนเร็วโอนเก่งสั้งเก่งชอบเก่งไม่กวาดกวาดได้เหรอความเชื่อพวกนี้มันไม่มีเหตุไม่มีผลแต่เราก็เชื่อกันแปลกนะเว่าไม่เกี่ยวกันกวาดแต่เกี่ยวกับคนกวาดมากกว่าต่อให้มึงไม่กวาดแต่ถ้าเป็นมึงใช้ตังอะมึงก็ใช้หมดอยู่ดีหนูมีฝ่ายอยู่ที่รับหมมออดดูบกฝ่ไี จะทําให้ชีวิตอาพับให้ไปเอาออกหนูกุ้มใจมากค่ะคงจะเจ็บหน้าดูมึงก็ไม่ต้องไปมึงจะกุ้มใจทำไม่ต้องเอาออกเอาไว้อย่างนั้นแหละมันไม่ไปไปหรอกโอ้ยวุ่นวายแมก้กระทั่งอาพับตมโมมึงไม่คิดจะไปวุ่นวายกับชีวิตการใช้ชีวิตหาเงินหาทองมันหน่อยเหรอไปวุ่นวายอยู่กับฝฟที่ขึ้นอยู่ในอาพับตมโอมเนี่ยนะมันมีประโยชน์ อย,อยากรวยบูชาอะไรดีครับทำงานจ้าไม่ใช่บูชาลายทำงานแค่คำถามมึงก็ไม่รวยแล้วกูจะบอกให้โกรธแฟนบ่อยเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะแฟนคะที่ดีใส่ไม่ดีมึงจ้ามึงเลยผัวมึงน่ะปกติมึงน่ะผิดปกติี่วันนี้กูจะเข้าข้างผู้ชายบ้างนะนะที่ผ่านมากูด่าผู้ชายไม่ได้ด่าผู้หญิงเลยวันนี้กูจะด่าผู้หญิงบ้างกูจะด่ดาอีมนุษย์เมียบางทีผัวมึงอยู่ดีๆมึงก็ไปด่าเขามึงก็ไปโกรธเขาแต่ทันทีเขาไม่ได้ทำ ต่มึงคิดเองเออเองกาแฟกาแฟไปเองบางทีกูเนี่ยเป็นผู้ชายกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าม,มึงกลัวอะไรกูกูยังงงอยู่เลยเนี่ยบางทีกูยังงงด้วยซ้ำกูมมทำอะไรผิดกูไม่รู้ตัวแต่มึงไม่พูดมึงไม่พูดกูจะรู้ได้ยังไงปากมึงงอมอะไรไว้เห้ยเดี๋ยวกูอากระโถนปีให้มันหลุดออกมามึงงอเมเพื่อ มีอะไรมึงก็พูดออกไปสิคนอ้วนมากเป็นพราะกรรมเก่าใช่ไหมครับเป็นเพราะแดกจ้าไม่ใช่เป็นพาะกรรมเก่าถ้ากรรมเก่าคือมึงเกิดมามึงต้องอ้วนเลยนี่มึงอ้วนเพราะมึงแดกจ้าไม่ใช่กรรมเก่ามึงแดกเข้าไปอ่ะแดกทําไมรักหนาล่ะบัญญะบัญญาในการแดกสิมึงไม่แดกมึงจะอ้วนได้ยังไงล่ะมึงอ้วนเพราะมึงแดกได้ไงคุยกับจัจารย์ EP นี้จะขอมาพูดคุยกับอาจารย์เบียร์ถึงจุดเริ่มต้นกว่าจะมาเป็นช่องคนตื่นทําเป็นมาอย่างไรเห็นว่าอาจารย์เบียร์เคยเป็นหมอดูมาก่อนด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปคุยกับอาจารย์เบียกันค่ะ จ้าก็อาจารย์ชื่ออาจารย์เบียเนาะก็ปัจจุบันนี้ก็ไร้สดสอนธรรมะอยู่ช่องคนตื่นธรรมก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เป็นพนักงานประจําบริษัททั่วไปก็หลายปีตั้แต่เรียนจบตั้งแต่เรียนจบมาแล้วก็ไปบวชบวชอยู่ปีหนึ่งแล้วก็ตอนนั้นเราศึกษาธรรมะก็ตามประเพณีป่ยาตายายไปแล้วก็ศึกออกมาใช้ชีวิตทางโลกปกติก็ยังไม่ได้อินยังไม่ได้ทราบซึ้งอะไรกับพระธรรมเริ่มมาทํางานประจําก็ไปทํางานประจําอยู่หลายปีก็ถือว่าประสบควารรมสำเร็จในการทํางานประจํา ก็จนมีบ้านมีรถซื้อบ้านซื้อรถได้ก็เป็นระดับผู้บริหารเป็นระดับแล้วก็ผันตัวออกมาเป็นคอนซัลท์ที่ปรึกษาให้กับองค์กรแล้วตลางมาเนี่ยเราเริ่มดูดวงในระหว่างทางานประจำเราก็ดูดวงไปด้วยก็ศึกษาศาสตร์มันน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากแสวงหาความพ้นทุกข์จนวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ทางดูดวงมันก็แฮปปี้ดีนะแล้วมันไม่ต้องได้รับแรงกดดันจากใครด้วยล้วก็เราทํางานคู่กันไปเนี่ยเออมันก็ได้ก็เริ่มทำทำทำก็ขยายขยายไปเรื่อยๆ ต่างมาก็เลยผันตัวออกมาทําเต็มตัวเพราะเราคิดรู้สึกว่าเออมันได้หลายได้ดีแล้วเราสบายอยู่บ้านไม่ต้องไปวุ่นวายติดรถติดอะไรกับใครก็ดูดวงไปดูดวงไปก็ดูดวงอยู่ประมาณ7ปีเกือบเกือบเปีก็ดูดวงแบบใช้ชีวิตไปปกติเสร็จแล้วปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยเราก็ปฏิบัติภาวนาไปด้วยแล้วก็ดูดวงเราคิดว่าเราจะพ้นทุกข์ได้แล้วทาพิธีกรรมอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่ามันพ้นทุกข์ไม่ได้เราก็เลยเริ่มต้นเริ่มกักการปฏิบัติ ปฏิบัติแรกๆเนี่ยเราก็ปฏิบัติเพราะว่าเราอยากจะดูดวงแม่นขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนแต่หลังมาเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปมาเริ่มเห็นตามความเป็นจริงมาเริ่มสงบเราก็เรมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ใช่ทางออกทางแก้ในการที่จะทําให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้แล้วเราก็ไม่สามารถช่วยใครพ้นทุกข์ได้จริงๆก็เริ่มต้นในการฟังฟังไปเรื่อยๆก็เริ่มศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้าบวกกับการฟังธรรม,มะจากหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนเจ้าวัป่ะ,ะบ้านตาดก็ปฏิบัติไปก็เริ่มเข้าใจก็เริ่มปฏิบัติ ศึกษาปฏิบัติศึกษาคู่กันไปปฏิบัติคู่กันไปจนในที่สุดเนี่ยก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจธรรมะได้เราก็เลยวันหนึ่งเนี่ยเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปจนเห็นความจริงของธรรมะพระเจ้าก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วในฐานะของคารวะแล้วก็ในฐานะของการเป็นหมอดูเนี่ยคงใช้ชีวิตต่อไปลําบากและไม่ได้แล้วก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าเราไปบวชด,ดีกว่าตอนนั้นก็เลยตัดสินใจไปบวชประมาณช่วงไม่นานนี้ประมาณสองปีที่แล้ว ก็ตัดสินใจไปบวชเหตุปัจจัยที่เราเริ่มปฏิบัติจริงจังเข้มงวดเพราะเนื่องจากว่าเรากำลังจะตายด้วยป่วยโควิดเมื่อ3าปีที่แล้วป่วยโควิดมากพอเวลามันป่วยโควิดเราจะเราจะตายเรารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วภาวนาก็ไม่ดีดูดวงก็ไม่ช่วยให้เรารอดก็เริ่มเร่งทําความเพียรภาวนาช่วงนั้นก็ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติจริงจังมากลุยกันแบบมีความเพียรมากจนพอเราพอเราปฏิบัติได้เราก็พอพอเราจะมีเขาเรียกว่าพอจะเห็นปัญญาได้บ้าง พอเราพอจะเห็นปัญญาได้บ้างเนี่ยเราก็เลยคิดจะไปบวชเราก็เลยเริ่มต้นไปออกบวชแต่ยังไม่ได้ไดบวชก็แค่ไปไปวัดที่วัดป่านาคําน้อยจังหวัดอุดรธานีซึ่งไปอยู่กับหลวงพ่ออินทวายเจ้าวัดป่านาคําน้อยซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวก็ไปฝากไปอยู่กับท่านเป็นพระขาวช่วงเข้าพรรษาก็ยังไม่ทนได้บวชล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราหนีทางโลกเราหนีทางโลกเร็วเกินไปเพราะว่าเรายังเคลียชีวิตตัวเองยังไม่ไม่ดีพอ เราก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วเรากลับไปเคลียร์ทางโลกก่อนดีกว่าเพราะตอนนั้นเราเป็นหนี้สินเยอะแล้วเราจะหนีไปบวชไม่เชื่อว่าหนีหนี้แต่ว่าเราหนีเนี่ยเพราะว่าเราหนีความทุกข์ที่มันอยู่ในโลกเพราะเรารู้สึกว่าเราปฏิบัติแล้วเราเห็นโทษแล้วเราอยากบวชปรากฏว่าพอเวลาเรากลับมาปุ๊บเราก็เลยเคลียร์ลาหลวงพ่อมาก็เริ่มมาเคลียร์ชีวิตตัวเองแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยประโยชน์จากการที่เราได้ยินได้ฟังทมและบวกกับการปฏิบัติมันทําให้เราเนี่ยทิ้งความเห็นผิด ในวันนั้นที่เราเป็นหมอดูเนี่ยเราปฏิบัติทาแล้วเราทิ้งหมอดูได้เลยในวันเดียวเราตัดสินใจยุติการดูดวงแล้วใช้เวลาพิจารณาอีกประมาณ3เดือนเราถึงตัดสินใจไปบวชเราก็เห็นแล้วโอกาสในการที่จะช่วยเหลือคนจริงๆด้วยการเราเคยมีความเห็นผิดปัจจุบันเรามีความเห็นถูกเราสอนคนอื่นดีกว่าก็เริ่มต้นจากการมาไลฟ์สด เห็นเขารีวิวน้ำหอมว่าช่วยเรื่องการงานการเงินความรักเมตตาช่วยได้จริงไหมคะหรือแล้วแต่ความเชื่อพึ่งอย่าใช้คําว่าแล้วแต่ความเชื่อใช้คําว่าแล้วแต่ความปัญญาอ่อนของบุคคลน้ำหอมเนี่ยนะจะทําให้มึงรวยคนซื้อน้ําหอมไม่รวยหรอกกูบอกให้คนขายน้ําหอมมารวยมึงฉีดน้ําหอมจะทําให้คนเมตตามึงยังไงไหนมึงตอบกูหน่อยมันปัญญาอ่อนมึงโดนการตลาดหลอกมึงโดนหมอดูหลอกขายน้ําหอมมึงยังไม่รู้ตัวเลยจากคนดูวันนึงก็สี่สิบห้าสิบคนมันก็ขยับมาปัจจุบันก็ คนดูประมาณ16,00 0นคน7000ันคนต่อวันแต่ว่ามันก็จะไม่ต่ำกว่าหมื่นหนึ่งสูงสุดก็ประมาณ1 7 0 0 0่ทีนี้อันนี้เฉพาะ Tik t o k ก็จะมี Facebook YouTube ก็ไลฟ์สดทุกช่อง3 3ช่องพร้อมกันเลยเที่ยงถึง4โมงเย็นทุกวันก็ทำแบบนี้มาตลอด2ปีออกภ่าษานี้ก็จะครบ2ปีเต็ม2ปีที่ทำมาเนี่ยคนมันก็เริ่มตื่นรู้ตื่นทำแต่ด้คำว่าที่มาของคำว่าคนตื่นทำเนี่ยมันจึงเกิดจากว่าเราเนี่ยตื่นรู้ในธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วเราเน kind of ี่ยก so ็อยากสอนให้คนอื่นตื่นรู้ในธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วคนทุกคนตอนนี้ก็เริ่มตื่นรู้ในธรรมะพระพุทธเจ้าคนตื่นธรรมมันมาจากการที่เราได้ยินได้ฟังธรรมะใครตื่นคนนั้นก็ตื่นใครรู้คนนั้นก็ตื่นได้เรารู้คนอื่นก็ต้องรู้ได้เพราะมาเป็นคําสอนพระพุทธเจ้าเรารู้ตามคําสอนคนอื่นก็รู้ตามคําสอนรู้เหมือนกันก็เป็นที่มาของการไหลสดในปัจจุบัน ก็ hmm. เยอะนะก็หลักแบบเกือบแสนต่อเดือนมันเป็นโทษของการที่เราได้รายได้มาเนี่ยจากความเห็นผิดจากการที่เราไปแนะนําแบบผิดผิดแล้วอาศัยความเห็นผิดของคนอ่อนแอของคนที่กําลังมีความทุกข์ใจอยากปรึกษาเราในฐานะหมอดูเราก็แนะนําเขาไม่ใช่เพราะเราอยากช่วยเขาอย่างเดียวแต่ในเจตนาเราอยากได้ทรัพย์ของเขาด้วยดังนั้นการแนะนําของเราเนี่ยมันก็แนะนําเพื่อผลประโยชน์ตัวเองด้วยและผลประโยชน์ของเขาด้วยเหมือนแบบวินวินต่อ,อกัน แล้วเราก็หาข้ออ้างว่าเออเราไม่ผิดนะแต่ความเป็นจริงเรากําลังแนะนําในทางผิดให้กับเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่าอันนี้มันไม่ชอบโดยธรรมแล้วเราศึกษาแล้วเราปฏิบัติแล้วเรารู้แล้วแต่เราจะมาเห็นแบบนี้มันไม่ควรแค่ประโยชน์เพียงเล็กน้อยแต่มันจะลากเราเนี่ยลงไปในทางเสื่อมทางเลวได้เราเลิกดีกว่าก็ตัดสินใจเลิกในวันนั้นว่ามันไม่ไม,ไม่ไม่ชอบโดยธรรมแล้วหลังจากที่อาจาร,รย์เบียร์มีรายได้เยอะทําให้เกิดความอยากได้อยากมีซึ่งอาจาร,รย์เบียร์ก็ยอมรับว่าตอนนั้นฟุ่มเฟือยทําให้เป็นนี้ไปฟังอาจารย์เบียร์เล่่ากันคะ นา,า้านเป็นนี่มาจากฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมความอยากได้อยากมีอยากรวยของตัวเอง <S <S 1> <S 1> อจาจจะก็เริ่มกู้ซื้อบ้านแล้วก็ฟุ้มเฟือทุกอย่างตกแต่งบ้านทุกอย่างอย่างหรูหรา <S 1> <S 1> <S 1> บ้านอาจารย์เนี่ยลงทุนไปกับมันเนี่ยประมาณ4ล้าน5ล้านใน1ห,หลังโดยมันผูกมันผูกล้างกับชื่ออาจารย์โดยตรงอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็เป็นนี้สินพลุงพลังทั้งบัตรเครดิต45ใบวงเงินไปล้านอย่างเงี้ยใช่รวมกันหมดนะก็คือวงเงินแบบแบบมันมันเฉียดเฉียดล้านอย่างเงี้ย ซึ่งเรามีรายได้สูงในสมัยที่เป็นพนักงานประจําบวกกับตอนมาเป็นหมอดูเราก็ยังไม่เลิกเฟื่องเฟื่อยเราก็ยังเฟื่องเฟื่อยอยู่พอเวลามันผ่านไปผ่านไปเนี่ยเราก็ต้องลิดลิดออกไปทีละอย่างเริ่มสละบ้านสละทรั์สมบัติเข้าของอะไรขายได้ขายหมดเลยในเวลานั้นที่เราเริ่มใช้นี่เราเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันเกินกว่าตัวเราที่เราจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เริ่มลําบากเริ่มทุกข์หนักหนาสาหัสก็เริ่มขายปลดขายแม้กระทั่งบะม่านถ้าม่านในบ้านก็ปลดขาย ชอังเดอรีอะไรที่มีอยู่ขายหมดขายไปเป็นชิ้นแล้วก็สละบ้านไปแล้วเราก็นี้ส่วนที่เหลือเราก็ค่อยๆทยอยใช้ไปใช้ไปนะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะว่าใช่หมดแล้วแต่ว่าเรากําลังเคลียร์ให้มันจบซึ่งมันก็จะจบในช่วงประมาณปีหน้าช่วงประมาณป,ปลายปนะีก็จะเคลียร์จบสิ้นทุกอย่างเราก็รับผิดชอบทุกอย่างที่เราจะสามารถทําได้พ่อแม่ก็ตกใจเหมือนกัน ตอนที่อาจารย์ตัดสินใจไปบวชเนี่ยคือเราละทิ้งอาชีพแล้วเราละทิ้งชีวิตแล้วพ่อแม่ก็อาจารย์ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วอาจารย์ก็พูดกับแม่ขึ้นมาลอยๆว่าจะไปบวชแม่าจะาก็จะไปบวชนานไหมก็บอกว่าบวชยาวไม่ได้กําหนดแม่าจะาก็ร้องไห้เลยเพราะมันเหมือนมันทิ้งเขาจูๆ่ๆคือกําลังดีทุกอย่างกำลังดีอาจารย์เคลียร์ทุกอย่างลงตัวนี่สิเราก็ใช้ไปตามเหตุตามปัจจัย <c oughs> แต่วันหนึ่งเราตัดสินใจมันเหมือนแบบจะทิ้งจะจะ,จะทิ้งกันไปท,ท,ท,ทั้งทางที่ภาระงนี่สิ่งไห้ ว่าเราไม่ช่วยเหลือเขาไม่อะไรเขาถ้าทามันยังเคลียไม่จบแต่เรก็ตัดสินใจไปมันโดยไม่สนใจเขาเลยก็คืออยากจะไปอย่างเดียวจนวันหนึ่งเราคิดได้ว่าเฮ้ยไม่ได้เรามันทิ้งภาระเพราะเวลาเราไปภาวนานเงียบๆสงบอยู่คนเดียวเนาะอ,อยู่ในป่าเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องถอยกลับมาก่อนเพื่อเราเคลียรภาระรับผิดชอบตัวนี้ให้จบแล้วตลางมาเราก็เลยรับผิดชอบทุกอย่างมันก็มีหลุดไปหลายหลายก้อนแลวหลายหลายส่วนเนี่ยจบจบไปบ้างแล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังติดอยู่ที่ยังต้องเคลียให้จบในปีหน้า ช่วงที่เรายังปฏิบัติธรรมไม่ไม่ไม่ได้รู้อะไรเนี่ยเป็นอะไรที่เหนื่อยมากอาจารย์อยากทําลายชีวิตตัวเองหลายครั้งเพราะว่าอาจารย์มีภาวะภาวะเกือบจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ในช่วงหนึ่งด้วยบวกกับการมีแฟนในสมัยก่อนด้วยมัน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 พลุงพลังไปหมดทั้งหนี้สินทั้งแฟนทั้งปัญหาโอ้โหมันมันพลุงพลังไปหมดปัญหางานอีกอะไรอีกก็ทําให้อยากจะไม่มีชีวิตอยู่หลายครั้งมันมันมันเหนื่อยจนแต่เราก็ไม่เข็ด ก็พยายามจะไปหาเอาหนี้มาโปะหนี้เอาหนี้ตรงนั้นมาจ่ายซ้ายจ่ายขวามันมองไม่เห็นไม่รู้ทำไมเหมือนกันตอนนั้นเพราะเรายังไม่เข้าไม่เข้าใจวันหนึ่งเราเข้าใจเนี่ยเราปฏิบัติไปปฏิบัติไปเราเริ่มเข้าใจที่เราก็เริ่มค่อยๆเคลียร์เรารู้เหตุของมันแล้วอาจารย์เคยอดเคยกินข้าวไข่ต้มตลอด3เดือนไม่กินอย่างอื่นเลยเพราะว่าเพื่อจะจะเคลียร์หนี้หนี้ที่มันรัดเรามากๆที่เขาจะมาทวงเราได้เนี่ยตัดตัวนี้เลยเงินเดือนมาเท่าไหร่ไม่ไปใครชวนไปไหนก็ไม่ไปตลอดสมเดือนเพื่อเก็บเงินอย่างเดียวใช้หนี้ให้มันหมดไปก้อนๆไป มีทุกอย่างที่เป็นสัตว์สัติขายหมดไม่เหลือเลยอันเนี้ยในแม้กระทั่งเพื่อนที่ทํางานประจําด้วยกันเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องอัศจรรย์ว่าเรากินข้าวไข่ต้มทุกวันแม้เขาชวนเราไปกินก็ไม่ไปกินอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าตกใจว่าเราเนี่ยตัดตัวเองมากเพื่อให้มันจบเร็วๆที่สุดเพราะว่าอะไรเราทุกจัดในเรื่องของความทุกข์ทุกวันนี้อาจารย์ก็เลยพยายามเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวแบบในการสอนคนว่าเฮ้ยเราต้องรู้จักตัดตัวเองนะเราต้องรู้จักขวนขวายตัวนี้ไม่งั้นเราก็จะทุกอย่างเงี้ยต่อไปเร หยุดสร้างหนี้เพิ่มและเคลียร์หนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดอับอายไหมในการเสียบ้านอับอายทุกอย่างจากเดิมเคยโชว์ทุกอย่างเลยอะถ่ายรูปโชว์ทุกอย่างมันสําเร็จความสําเร็จเราอะแต่วันหนึ่งเราต้องทิ้งความสําเร็จและต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้สําเร็จอะไรเลยแล้ววันนึงเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจต้องสละพวกนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดแล้ววันนั้นอาจารย์เห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าวันนั้นเนี่ยเราไม่ยอมสละทุกอย่างออกแล้วเอาตัวเองรอดทุกคนมันจะไม่รอดหมดเลยเราเองก็จะไม่รอดครอบคราก็จะไม่อด ณวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเห็นแก่ตัวเองแล้วในวันนั้นเพื่อกลับมาพัฒนาตัวเองใหม่แล้วจะได้ช่วยคนอื่นได้ด้วยแล้วตอนที่เราเห็นว่าแสงสว่างไปดูวก็มันใกล้ลวมันใกล้จะหมดแล้วมันโล่งขึ้นไหมโอ้โหมันโล่งเลยแม้ไอตัวที่มันรัดรัดเราเนี่ยไอตัวที่มันเครียดชัดมากทวงอยู่เป็นประจำทุกวันทุกเดือนเนี่ยอันนี้เราเคลียร์จบเคลียร์จบปุ๊บมันโล่งเลยไอที่เหลืออยู่ในระบบเนี่ยอันนี้สบายแล้วเพราะว่าเราเหลือรายได้เพิ่มขึ้นเราก็จ่ายรายจ่ายได้น้อยลงแม้มันจะมีหนี้สินอยู่ ก้อนเดียวแต่ก้อนเนี้ยมันไม่เบียดเบีงต่อไรายได้ของเราแม้จะตัดออกไปก็ยังเหลือเก็บยังเหลือพอที่จะไปเคลียร์ตรงอื่นได้อย่างเงี้ยหรือมันจะพอดีแต่มันก็ไม่ทุกข์กับเรื่องนี้แล้วเพราะอะไรเราไม่ต้องมาเดือดเนื้อร้อนจากการโทรทวงของเขาอย่างเงี้ยอันเนี้ยสบายขึ้นมากเออโล่งเลยเื่องประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เราสามารถสอนคนอื่นได้ใช่ถูกต้องนั่นะคือส่วน่เราได้เห็นธรรมะพทธเจ้าว่าเราธรรมะพทธเจ้าไปแก้ไขตัวเองว่าไปแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุตหตอยู่ตรงไหนเราไปแก้ที่ตรงนั้น เมื่อก่อนเราแก้ปลายเหตุหมดเลยเป็นหนี้เราดันไปขอพรเทพเทวาให้เทพเทวาอวยพรเราอยากได้อะไรเราไปแก้เป็นหนี้เป็นสินเจ้าหนี้จะมาแล้วโปรดเมตตาลูกด้วยมันก็ไม่มีอะไรช่วยเราได้มันก็มีแต่อะไรเอ้ยกูขอหยิบยืมเงินตอนนั้นหน่อยขอหยิบยืมเงินตรงนั้นก็ใช้แล้วก็ไปขอบคุณเทพแต่ความเป็นจริงเราไปขอบคุณเทพแต่เราไปขอยืมหนี้เป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเอาหนี้ตรงนั้นมาโปะตรงนี้แต่ความเป็นจริงมันควรเป็นความสามารถของเราเองพอเวลาเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็เลยว่าเฮ้ยเราทุกข์กับเรื่องเนี้ยไปแก้อะไรตรงไหนก็ไม่รู้มันไไไม่ดด้้้แกเลย เรากลับมาแก้ที่ต้นเหตุตามหลักคําสอนนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าอาจารย์เยเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปบอกสอนคนอื่นโดยอาศัยหลักเหตุผลของธรรมะพุทธเจ้าเป็นตัวรองรับที่อาจารย์ทํามาแล้วว่ามันใช้ได้จริงต้องบอกเลยว่าหลายคนชื่นชอบในการสอนธรรมะสไตล์อาจารย์เบียร์ทำไมถึงต้องหาดคอขนาดนั้นไปฟังเหตุผลกันค่ะศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จําเป็นตาย้ะยัดเข้าเตาเลยก็ได้ถ้ามันช่วยแต่คนตายไม่ได้แล้วมันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเองมันเป็นสไตล์การเคลียร์คน สไตล์การสอนของอาจารย์เนี่ยจะแตกต่างกับของคนอื่นเมื่อก่อนก็เหมือนคนอื่นแรกๆอาจารย์ไฟ์สดเนี่ยเหนียมากเขินเขินกล้องไปหมดมองไม่ถูกวางไม้วางมือไม่เป็นตาหลังชินกล้องก็ใส่ย,ยับเลยทีนี้ความเป็นตัวเองอาจารย์รู้สึกว่าคือสมัยอาจารย์เป็นพนักงานประจาเนี่ยอาจารย์เป็นคนคุยอะไรกับใครสนุกไปหมดนินทาเจ้านายก็สนุกอ่าคือเป็นพนักงานประจำเนาะเราชอบนินทาเจ้านายเนาะคนอื่นก็จะชอบลงแก๊งกับอาจารย์อย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งนินทากันคนอื่นฟังเรานินทาเจ้านายมันเป็นมันไม่มันไม่ใช่เรื่องแบบเฮ้ยมันด่าแล้วมันกลายเป็นแบบเครียดอ่ะมันกลายเป็นด่ากันแล้วมันตลกขำนั่งขำกันตนินทาอยู่นะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นความสัมพัน์ของเราในการพูดสื่อสารให้คนเนี่ยฟังแล้วเข้าใจง่ายรู้เรื่องแม้เราจะเวลาเราเป็นวิทยากรในบริษัทเราสอนสอนคนอดรมพนักงานเนี่ยพนักงานก็ฟังตลกดีมันเข้าใจเราก็เลยเฮ้ยเอาสไตล์ตัวเราดีกว่าผงผางวยวาย เร,เ, ant, เราก็เลยลองใช้ดูเวลาเราด่าลูกน้องลูกน้องมันขำเว้ย <uniqueness. S 2> ทำไมไม่กลัวเราเลยวะอะไรเงี้ยเราก็เลยใช้สไตล์นี้ในการสอนทีนี้เราก็มานั่งพิจารณาว่าตางหลังมามามเริ่มพิจารณาเอ๊ถ้าเราสอนเรียบเรียบแบบนี้ต่อไปมันไม่เป็นความเป็นตัวเองเลยอะเรารู้สึกว่าเวลาสอนเป็นตัวเองมันไม่เป็นตัวเองอะเหมืนมนอมนธรรมะมาไ,ไม่ออกความความกระแทกกิเลสคนอนะมาไม่ออกเราก็เลยกลับมาเป็นตัวเองดีกว่าก็เริ่มใส่จริงจงังเรามาพิจารณาในความจริงจังได้เพราะอะไรเพราะเราเห็นว่าคนเริ่มป่วนคนเริ่มเข้ามาปวนมากขึ้นเริ่มไร้สาระมากขึ้น เริ่มแบบไม่มีประโยชน์ไม่มีแก่นสารเราก็เริ่มแล้วทีนี้จะเอายังไงดีจะรับมือกับมันยังไงวิธีการเดียวที่จะไล่พวกนี้ออกได้คือต้องพูดแรงๆแบบนี้แล้วก็แทะคนออกไปเลยคือกันคนออกไป,ปเพราะนั้นวิธีการสอนข,ของอาจารย์เนี่ยเป็นการกรองคนส่วนหนึ่งกรองคนระดับหนึ่งการกรองคนคืออะไรกลุ่มคนตื่นทาในทิกต็อกจะมีสองช่องช่องหนึ่งเนี่ยชื่อว่าคนตื่นทำก็คือช่องหลักที่มีคนติดตามเกือบสองล้านคนเนี่ยช่องเนี้ยกระแทกกรองคน พอเวลากองคนเสร็จแล้วพวกความเห็นผิดนะกองความเห็นผิดออกความเห็นผิดออกเคลียรความเห็นผิดเคลียรเสร็จปุ๊บอ่ะใครทนอยู่ได้ทนต่อการพิสูจน์นะมาแยกออกมาอยู่อีกกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มคนตื่นทาภาคปฏิบัติทีนี้แหละจะเริ่มเอาคาสอนพระพเจ้าจริงๆเนี่ยใส่อัดลงกลุ่มนี้เลยเพราะอะไรพวกแง่เคลียความเห็นผิดไปแล้วก้าวเดินมาสู่กลุ่มนี้แล้วพอเวลาอยู่กลุ่มนี้เสร็จปุ๊บไอ้พวกนี้เริ่มรู้ธรรมะพระเจ้ามากขึ้นดึงมาปฏิบัติต่อที่บ้าน เรื่องราวของอาจารย์เบียร์คนตื่นทำยังไม่จบนะคะยังมีเรื่องสนุกสนุกให้ได้ชมกันต่อติดตามเรื่องราวของอาจารย์เบียร์ได้ในคุยกับจัน EP ต่อไปในวันจันทร์หน้าแล้วเจอกันนะคะ